你好老师谢谢老师สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกับ foraomor ในคลิปเดิมอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะและในสุดวันนี้ก็เดินทางมาถึง unit ตัวสุดท้ายของซีซั่นนี้ที่อัปเดตเข้ามาใน part นี้นะคะนั่นคือเจ้าตัว Astro Gun Camera Man ค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าไม่ได้จุ่มค่ะ ตัวนี้ไปซื้อมาใน Trading Plaza 1,500 gem นะคะ เจ้าตัว Astro Gun Camera ค่ะ เพราะว่าไม่มีเงินจุ่มนะคะ ช่วงนี้ต้องใช้ gem แก้ปัญหาค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะก็เหมือนจะดีค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้แย่ค่ะ แต่ขอบอกเลยว่าถ้าลุยเดี่ยวนะคะ ไม่สามารถกด auto skip ได้ยาวๆนะคะ เพราะถ้ากด auto skip สปายลิ้นพัน ถ้ากด auto skip ยาวๆ ขอบอกเลยค่ะว่าตุยเย่ค่ะ แต่ถ้าไปรวมกลุ่มกับตัวอื่นก็ไม่มีปัญหานะคะ แต่ในคลิปนี้ foraomor ลุยเดี่ยวค่ะ ใช้ตัว Astro Gun Camera ลุยเดี่ยว เพราะฉะนั้นถ้า auto skip ยาวๆ ตัวเย่ไม่เหลือค่ะ ถึงแม้เขาจะแรงดีแต่เขาก็หลับเก่งนะคะ ทุกคนคะ ตัวนี้มีไว้ก็ดีค่ะ แต่เหมาะกับเอาไว้ร่วมทีมกับตัวการรีวิวของ foraomor ก็จะประมาณนี้นะคะ จะไม่ลงลึกค่ะ เพราะ foraomor ก็ไม่ได้เก่งมากนะคะ แต่ foraomor ใช้หัวใจเล่นค่ะ ตัวไหนว่าตุยเย่ไว foraomor โฟมก็รักตัวนั้นแหละค่ะ เล่นไปนานๆก็จะรู้เองค่ะว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดี แต่จะให้มาอธิบายเจาะลึก foraomor คงไม่ถนัดค่ะ เพราะว่าถ้าอธิบายแบบนั้นอาจจะถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครก็เป็นได้ สู้อธิบายด้วย ASMR ดีกว่านะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันและกันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามหน้าใหม่นะคะ ที่ติดตามกันเพิ่มเยอะมาก ขอบจุคู่เอ้ยลิ้นพันอีกแล้ว ขอบคุณจริงๆจากใจเลยทุกคน ยังไงฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ และฝากคลิปต่อๆไปของ foraomor ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคนและ foraomor ก็เป็นขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นกันในการดูคลิปค่ะช่วยกันดูคลิปให้จบนะคะช่วยกันทำมาหากินค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะฝนตกแล้วไปก่อนไปก่อนฝนตกแล้วบ๊ายบาย ใครดูคลิปจบรักมากแต่ foraomor โฟเกือบเก็บภาพไม่ทันทุกคน
ขอบคุณที่ติดตามชมกดไลค์ subscribe ช่อง foraomor โฟไว้นะคะ